มอบเสื้อผ้าให้กับภรรยาลุงชัยแล้วนะคะ มาแล้วไม่เจอลุงชัยนะคะ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอมาให้ท่านผู้ชม ไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมเห็นนะคะ ก็กำลังเดินทางกลับนะคะ นี่ค่ะซอยเล็กซอยน้อยในซอย ตรงนี้เขาเรียกว่าซอยตาแชนะคะ ที่มามอบเสื้อผ้าให้ภรรยาลุงชัยเนี่ยเรียกว่าซอยตาแช นะคะพอมอบเสร็จก็พี่สาก็เดินทางกลับ นะคะ เดินทางกลับ นี่ค่ะมันจะมีทุกซอยเลยบ้านนะคะ แล้วก็จะมีห้องแถวมีห้องแถวค่อนข้างเยอะก็นิยมสร้างห้องแถวกันเพื่อให้คนเช่านะคะ ก็คนที่เช่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวกัมพูชา นะคะ เดี๋ยวออกจากซอยท่าพยางก็ว่าจะ แวะไป กำลังคิดอยู่ว่าจะพาท่านผู้ชมไปไหนดีนะคะเดี๋ยวขอเวลาคิดนิดนึงนะคะ ค่ะยุคโควิด -19 นี่คนลำบากกันเยอะนะคะ คนได้รับผลกระทบกันเยอะมาก ในนี้ก็จะมีบ้านญาติด้วยนะคะบ้านหัวมุมเนี่ยเลยมาแล้ว นะคะเป็นบ้านญาติกัน บ้าน ซึ่งเราก็ไม่ค่อยได้มาเยี่ยมเขาเท่าไหร่ นะคะ ก็ไม่ค่อยได้เข้ามาเยี่ยม เพราะว่า ไม่ค่อยว่างนะคะ ไม่ค่อยว่างเลยภารกิจค่อนข้างเยอะแต่ละวัน ออกจากซอยตาแชแล้วนะคะ กำลังจะออกจากซอยตาแชแล้วนะคะ เลี้ยวขวานี่ไปบ้านดิฉันนะคะจะอันนี้ต้องเลี้ยวซ้ายนะคะเลี้ยวซ้ายเพื่อจะพาท่านผู้ชมไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ นะขวามือเป็นโรงเรียนบ้านท่าเรือจ้างค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวดิฉันจะวนไปตลาดแล้วกันนะคะเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้เห็น ในตัว เมืองตราดนะคะใน บริเวณรอบๆเมืองตราดที่อยู่ในตัวเมืองนะคะ ได้เห็น ตลาดสดนะคะ ซึ่งผ่านใจกลางเมืองนะคะ ปกติแล้วเนี่ยนักท่องเที่ยวมาเที่ยว จังหวัดตราดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจะต้อง นะคะเมื่อประมาณ 30 ปีที่แล้วเนี่ยจะต้องผ่านตัวเมืองตราดเพื่อจะไปลงเรือณจุดลงเรือท่าเรือแหลมงอบนะคะ แต่หลังมานี้ได้เปลี่ยนไปลงเรือที่ ท่าเซ็นเตอร์พอยต์และท่าเรืออ่าวธรรมชาตินะคะ ก็ได้เปลี่ยนไปหมดแล้วเส้นทางการเดินทางของนักท่องเที่ยวก็จะผ่าน พอข้ามสะพานท่าจอดมาเข้าจังหวัดตราดปั๊บเนี่ยก็จะเลี้ยวขวาเข้าทาง บางกระดานนะคะท่าโสมบางกระดานแล้วก็ไปลงเรือเฟอร์รี่อ่าวธรรมชาตินะคะ ท่าเรือเซ็นเตอร์พอยต์นะคะ ในเมืองจึงไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวแวะเข้ามามันก็เลยดูบางครั้งก็ดูเหมือนเงียบๆนะคะยิ่งโควิดมาเนี่ยก็ยิ่งเงียบใหญ่เลย นะคะ ค่ะแต่ว่า คนพื้นที่ก็ยังคึกคักเหมือนเดิมนะคะในตลาดนะคะ ในตลาดสดในตลาดสดเช้าตอนเช้าก็จะมีอาหาร ทะเลเนี่ยค่อนข้างเยอะเพราะตราดเนี่ยเป็นเมืองที่ติดชายทะเลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารทะเลไม่ขาดอุดมสมบูรณ์มากนะคะข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ค่ะส่วนในช่วงเย็นนั้นก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะก็แต่ละคนก็มาจับจ่ายซื้อ อาหารสำเร็จรูปนะคะ ก็จะมี สารพัดนะคะอาหาร แทบทุกประเภทเลยนะคะมาวางจำหน่าย นะคะตักใส่กล่องใส่ถุง เพื่อขายให้ท่าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า นะคะที่ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอาหารทานเองนะคะ ค่ะ อันนี้เพิ่งผ่านร้านสหกรณ์จังหวัดตราดมานะคะอันนี้เป็นสาขาหนึ่งนะคะ สาขาสองนั้นอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะก็ สหกรณ์ร้านสหกรณ์จังหวัดตราดเนี่ยค่อนข้างจะมีชื่อเสียงเรื่องยอดขายนะคะ เป็นอันดับหนึ่ง ของประเทศไทยเลยนะคะค่ะ นะคะพออันนี้สี่แยกไฟแดงนะคะ ซ้ายมือนั่นจะไปศาลากลางจังหวัดตราดนะคะ ตรงไปนั่นเดี๋ยวเราจะไปทะลุตลาดสดนะคะ เพื่อให้ท่าน ผู้ชม เข้าไปเยี่ยมถึงใจกลางเมืองเลยนะคะ ที่มีตลาดสดนะคะ ติดนานหน่อยนะคะ โอเค ไฟเขียวแล้ว นะคะพาท่านไปชมตลาดสดนะคะ ตลาด ซอยไร่รัง ก็ไม่ได้ลงไปเดินนะท่านจะเห็น บริเวณปากซอยนะที่เข้าไป แล้วก็วนรอบตลาดนะคะ ซ้ายมือนี่เป็นหลักเกาะนะคะ อันนี้เราต้องเลี้ยวขวา เลี้ยวขวานี่ก็ เลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นโรงเรียนเทศบาลชุมชนวิมลวิทยานะคะ จะขับตรงไปอีกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศทั่วๆไปตามซอกตามซอยนะคะ เนี่ยค่ะท่านจะมองเห็นละตลาดนะคะ มองเห็นตลาดแล้วนะคะเนี่ยรถจอดเต็มเลยนะคะ ทุกวันจะต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าของกินเนี่ยเยอะจริงๆนะคะ หลากหลายท่านจะเอาอะไรล่ะนะคะ แม้แต่ของหวานแล้วก็มีครบบริบูรณ์นะคะ
สร้างสรรค์สหกรณ์ตราดโลกเพื่อทีมรักตราดเบอร์
เนี่ยค่ะรถทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งรถยนต์นะคะ ที่จอดรถหายากมากค่ะ จะเต็มทุกวันเลยค่ะ นะคะ ท่านใดที่จะจอดรถก็ต้องวนกันนะคะ แต่ว่าถ้าท่านมาเนี่ยนะคะตลาดเย็นเนี่ยหรือตลาดเช้าเนี่ยท่านไม่ผิดหวังแน่นอน ตลาดเช้าก็จะเป็นของสดนะคะ ตลาดเย็นนี่จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะ ค่ะทางขวามือดิฉันเนี่ยนะคะท่านมองไปด้านขวาก็คือเป็นปากซอยเนี่ยนะคะ แล้วก็ท่านก็สามารถเดินไปทะลุ ถนนเมนด้านนู้นเลยนะคะ มีอาหารขายทั้งซอยเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะวนให้ท่านดูอีกด้านหนึ่งนะคะ วนไปรอบๆตลาดแล้วให้ไปดูอีกด้านหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งของร้านของซอยไร่รังนะคะ ขวามือข้างหน้านี้เป็นตลาดเทศบาล 2นะคะ เมื่อกี้นั้นเป็นตลาดเทศบาล 1อันนี้เป็นตลาดเทศบาล 2นะคะ นี่เราจะวนมานี่นะคะ นะคะ ท่านมองตรงไปที่เห็นโบสถ์นั่นก็คือเป็นวัดกลางนะคะ นะคะเดี๋ยวดิฉันจะเลี้ยวขวาให้ท่านชมตลาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ค่ะพาท่านมาชมวิถีชีวิต ชาวเมืองตราดกันนะคะ ค่ะอันนี้ในช่วงเย็นนะคะช่วง 5 โมงเย็น ตลาดเย็นเนี่ยก็จะมีของขายตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะคะก็เริ่มมาตั้งกันแล้วนะคะ จนกระทั่งขายจนกระทั่งประมาณ1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้ท่านมองไปด้านขวามือดิฉันเนี่ยจะเป็นตลาดอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นะคะ ค่ะรถจอดเต็มเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีทั้งซอยเลยค่ะ ท่านใดที่มาเที่ยวเมืองตราดนะคะอย่าลืมแวะมานะคะตลาดสดตอนเช้าและตลาดเย็นนะคะในซอยไร่ลัง แล้วท่านจะทึ่งค่ะว่าโอ้โห ของกินเยอะมาก นะคะทำให้อยากซื้อทุกอย่างเลยนะคะยิ่งเวลาหิวเนี่ยยิ่งซื้อเยอะนะคะ ค่ะ เคยพี่สาก็เคยเจอกับตัวเองแล้วว่าโอ้โหเวลาหิวเนี่ยสังเกตตัวเองว่าซื้อเยอะขึ้นนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วทานไม่ไหว เก็บเอาไว้ทานหลายวันเลยนะคะ ค่ะ ค่ะขวามือดิฉันนี่เป็นโรงพยาบาลตราดค่ะ แล้วข้างหน้าที่ตรงไปนั่นก็เป็นสามแยกเขาเรียกสามแยกคลองใหญ่เลี้ยวขวาไปคลองใหญ่ได้ตรงไปนั้น ไปจันทบุรีนะคะไปกรุงเทพนะคะ ค่ะวันนี้พี่สาขอแนะนำเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ